ดหลายคักหลายคัก อุ้ยอุ้ยเบิ่งเขียด อุ้ยอุ้ยโดด
อุ้ยเอา
อุ้ยมันเข้าตกแตกเลย อุ้ยหลายแห่งคุบคุบคุบเต็มเลย
อู้ไหล ป๊าด
โอ้ ย
ป๊าด ไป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 เอาไป
เอาอยู่ในเสื้อ
นั่นนั่นนั่น
เอาคุบคุบคุบ งอบ
อืม
นี่
อืม
เขียดวงเดือน
อืมตัวบักไง
อุ้ยเจ็บหลายเลยเป็นไรไม่รู้
โดนลงน้ำหมด
แตกสะแตกซ่ายเลยพี่น้อง พูดดิตัวหนึ่งตัวเลือดพูด เห็นแต่ใกล้ๆ พุ่นพุ่นโดดไปแล้วพุ่นพุ่น นี่มีมองนั้นเอ็งไหนหลุมนั่นนั่นนั่น คุบคุบโอ้วอนลงน้ำจอย วอนวอนวอน อ้ายบ่ได้ซ้ำ หาไหมหาไหมหลายอยู่ดอก สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมพอบอพลสาวเดือนอีสานมันนาพะลุยครับผม มื้อนี้พอกันยามค่ำคืนนะเพื่อนเนาะ
เนี่ยค่ะ
บ่ได้เตะเขียดต้นแล้ว
<laughs>
โอ้ได้หลายเติบแล้วเด้อพี่น้อง จับมาเรื่อยๆเรื่อยๆหลายคืนแล้วเนาะบ่ได้ออกหาไต่เขียดเนาะ
แม่นค่ะ
วานแต่ป้าพี่น้องแหล่เบิดแล้ว
หาแต่หาแต่ปากอะเพลียเนาะเมื่อยค่ะเล่นน้ำ
สาวเดือนเพิ่นอยากกินปนเขียดใส่ผักกามว่าซั่น
แม่นค่ะ
ก็เลยออกมาหาจับพี่น้องนี่หมานบ่หมานลุ้นกันครับผม
ไปค่ะ
อ่ะลุ้นกันเลย ตรงน้องนี่ นี่นี่ ปุ๊บ
ไอ้
นี่นี่ลองนี่
อุ้ยแม่นลูกกบบ่
เขียดโม่นี่แหละ
ป๊าดนี่
นั่น ไงเลย อู้ของหลายหนึ่งเป็นเขาปลาเบิดพูน หกแห้งเนาะ
จิ้งหรีดจิ้งหรีด
อู้จีดีก็หลาย
จับจิ้งหรีดให้แม่นะ
มันซ่อนก็หลาย
ตำปนจิ้งหรีดเดี๋ยวพัก้กามก่อน
อุ ยเสียงซ่อนห้องเนาะ
นี่สอนฉันมาขูดเอาดิเป็นยำได้เนี่ย จับจิ้งหรีดก่อนไอ้ โอ๊ยโอ๊ยจิ้งหรีดอุ้ยป๊าดตัวนี้ใหญ่
เด็กคูบ อู้มีตัวใหญ่เลยหาโต้ปนปนแล้วเลยนี้
อืม นี่จิ้งหรีดจิ้งหรีด โอ้ยเดี๋ยวจะปับ
นี่พอจริงๆเอาเอา
เอ้ยคุบหยาก็เขียดีได้อีก
ปนให้กันก็เขียดเลยเนาะเจียวผักกามเนาะ
เนี่ย เนี่ยจ้ะ นี่อืม ถุงมือกับบไดใส่
เอาเอาเอาไปบ่
ไหนโอ้โอ้นี่
เอาเอา นี่
อืม นี่อีกด้วย
กินได้
ยังไงอีกไหม
มันเคยยามืดเนาะ
หืม
หลายแห้งจะว่าแค่แห้งขนาดเลย
หลายจะแค่สี
จับหยาขนาดเลย ได้บ่
ได้
โอ้ เขาหยามืด
เอาเนี้ย
มืดหลายแห้งหลายแห้งติดเขาปลา ได้บ่ ลุดลุดสนสนนี่แค่นั้นแหละ เอาเอาอู้หลายหลายดีนี่นี่
สองตัวแล้ว
ไม่ใช่ได้
ไหนอุ้ยคุณเทิง
ถามไปดู
คุณข้างเฉย ถุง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 เห็นไหม
ทงก่อน ลุดลุดทิ้งขอบนี่แหละ อู้หลายจนว่าเต็มไปเบิดเลยอู้อู้ ถึงโถก
ใช่ล่ะ
โอ้ยจิงหรีดห้องเอ้ยซ่อนห้อง
โอ้ย
โอ้ยัง
โอ้ยเสียมือเสียทางโคกมือ
โอ้ ไปบ่พูนพูนเต็มเลยเพื่อนพูน
อู้ รัดกันรัดกัน
เรียกเรียกลัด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  เขาสูบน้ำมา ไอ้บ่พูนเต็มเต็มเลยพูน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  เอา แฟนอย่างเดียวเลยบาน ไอ้บ่ อู้ แค่เถอะ อ้าถูกตั้งแต่เบิดละบุญนี่
เก็บบอกหลายหนึ่ง
เออ
เตรียมหมดเลย เอาว่าท่าน
คิดหลายจนว่า
โคกน้ำหนา
เดี๋ยวแยกโตท่าน
สามตัว
อ๋อเดี๋ยวสามโตเอาไป บนสิปกรรมอื่น เนาะ ไป
โอ้ย สี่คูณร้อยเลยกู
มาเมื่อยตาลายเลยพี่น้อง
เขียดแต่ละตัว เฮ้ยนั่นเสียอีกแล้วนั่นนั่นเอาเอา
เอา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 ล่ะไอ้ เอาเอาเอ็ดออกไปออกมาอยู่
นี่
ไอ้อะ
นี่
โอ้ มุนอุยปุยเลยมันนี่จะหยังตัวหยังเลย
วู้ นี่ โอ้ย
เอาลุย
หาใหม่จ้ะ
โอ้ยเลยขุบเขียดอยู่มาใกล้เลย เต้นคักเต้นแน่แห้งมันนี่พี่มาพี่ตัวหนึ่ง มาพี่นั่ง พี่ตัวหนึ่งพี่พี่พี่ อะไรอยู่บูล่ะมันไปแล้วบ่ อยู่ดิอยู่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 นี่
ที่ไหนอากาศบ่
นี่นี่นี่
ไหนอะ
นี่ดิ
ไหนอะ
เห็นบ่
อุ้ยดิ เฮ้ยอากาศแบบบบ แบบได้ยังเป็น
อากาศเย็นเนาะ แค่แห้งมือนี้
เอาจนวะ
ครบเพื่อน นี่จับดีตัวนี้เด้อพี่น้อง
อืม หมุนอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เกือบหลุด ปั๊บไปละไอ้ โอ้ยเกือบบ่ได้ นี่
โอ้โหตัวใหญ่เลยมัน แค่ขนาด
โอ้โห
กว่าจะได้แต่ละตัวเลยคุบยศ
นี่คุณลอย
เลยคุบขีดหมูต่อได้บ่เอาเอา
เอา
เอา
นี่
นี่ นำจนได้เลย
นี่ อุ๊บเลยอุ้ยยานบ่ได้
เอาเอา เอาเห็นตะเขียดเต็นดองดองอยู่เอาเอาขามทางขามทาง น้ำหมึกย่างคักเลยเอา ได้บ่ล่ะ เยี่ย สุดยอดเลย
ขามทางเป็นไปเลย
เอาตัวไงด้วย
มันมาอยู่ไก่หนาวหน่อยเนาะ
ตัวหนึ่ง ตัวนี้ขึ้นว่า กูรู้เลย
จะได้เยอะเลย
เอา คุบหนา
โอ้ยหลุดมือนี่จ้ะ เฮ้ยตัวนี้
ไอ้ กูอยู่รอน้ำนี่เนาะ ไอ้
เนี่ย เดี๋ยวใส่ถุงก่อน ไม่ได้อะไร
เอาใส่ถุงก่อน
ใส่ถุงก่อน
คาย โอ้ยใหญ่ลุกใหญ่ลุก
ลุดจ้อยโอ้ยตัวใหญ่เลย
ตัวลงน้ำปล่อย
เอาโอ้ยนี่นะมัน
เอาเอา เอาเอาเอา เฮ้ยยังเราก็เช้าเดือนนี้เว้ย
โอ้ยสองตัวตัวใหญ่หลุดมือเลยจ้ะ
ได้ตัวใหญ่ตัวมือจ่อย
อืมเสียดายดิ
เด้เด้ตัวนี้คุณคุณ เห็นบ่
นี่นี่นี่
ไหนล่ะ
นี่ เขียดโหมดหลุดมือสองตัวเลยตัวใหญ่ๆเลย
ก็คืนโคกดอก
เป็นยังเนี่ยเห็นเลยเอากุ้ย หัวเขียวปิดเลย
ยังหัวเขียวปิด
ฮั่นดิ
เขียดจิก คุณได้เขียดจิกนั่งอยู่น่ะเจ้าโค
นี่ไทยเป็นเบิ่งนี่ตัวนี้นี่หัวเขียว
หลายคัก
โอ้เขาว่าเขียดโหมด
เอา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 ตัวใหญ่เอา โอ้ได้บ่
ได้
สองตัวเลยหมู่หนึ่ง
เขาปุ้มแล้ว
เฮ้ย นี่เขียดอยู่นี่เองเนาะนี่หยา
ตีนไม่ค่อยตีน
ใช่วัตถุบ่ แต่อยู่ที่นี่
นี่ได้หยาดิ เนี่ยเขียดจิกโอ้
เอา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  โอ้ได้ปะ
ออกจากคือลืบ
นี่ลืบ
ไม่เขิบไม่เขิบ
ยังว่าลืมหอนแห้งลืมลงลืมเนาะ
เอาเขาเขิบพี่เป็นไห้
ไห้
ไห้
ให้แล้วนะ
เอ้า ไม่เห็นเขาเขิบนี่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 นั่นนั่น
เอาเอา
เอาเขาเขิบปุ่น
ลงมาเขาเขิบนี่
นี่
เสร็จวงเดือนคือเจ้า เอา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 ลงน้ำขึ้นโคกคือเก่าปุ่น ปุ่นปุ่นพี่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 นี่นี่ ตัวไหนไปปุ่นก่อนบ่ พี่ตั้งพี่เจ้าเพื่อน มีอยู่ตรงนี้เอง อืม
วายวายต้มจน
มาหอดตรงนี้คนนึง
โอ้ยขึ้นไปแล้ว
อืม
พูดเสียงฟังเบิ่ง
แม่นบ่ โดนมาหอดนี่
อือเสียจ้ะ
เสีย
นี่เด้นี่เด้
คุบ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 อุ้ยอุ้ยเต็มเต็มเลย
โอ้ไม่ปักแล้ว
จิกบ่
อืมใส่ถุงก่อน
ตรงนี้คุบ
อึ๊บอุ้ย นี่โอ้ยหญ้าบาดพร้อม ก็ได้ใส่ถุงมือ
เขียดพุดเลย
จับมับ
ปาดหลายครับหลายครับ อุ้ยอุ้ยเบิ่งเขียด อุ้ยอุ้ยโดด อุ้ยเขาตกแตกเลย อุ้ยหลายแห่งคุบคุบคุบเต็มเลย โอ้ย เอาอีกได้เพื่อน เต็มเลยนั่นนั่นเต็มไปแล้วนั่น
บ่ได้พอตัวเลย
เอาเอา อู้หลายขนาดเลย
โอ้ย ไอ้สองตัว
ดุดดุดนี่อ่านเลย
เป็นสิบเลย
อู้หลายแห่งนี่นี่เต็มมาแล้วนี่ คุบซอยซะเนาะคุบซอยซะเนาะ เต็มแล้วสิ มันมัน เอาเอาเอา
บ่ได้ใช้ถุงมือนี่มันเลยบ่กล้าคุบ ลืมโอ๊ย เอ้ยโวย
ลืมถุงมือมา อือหลายแห่งครับ ดุดบ่ ขำไปพุ่นหมด
ไม่เหมือนเลย
อือหลายแห่ง
เขียนของอยู่ได้
โอ้โอ้โอ้ ได้บ่ ไม่ใช่โตคนนี้ สี่ห้าโตโอ้ยังดี เอาเอาเอาโตอีกหก
โอ้
พี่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 คุณ
ไหน
ขำขี้เฉยเลย
เป็นลอยเลย
หลายหลีเป็นขาวๆเลยเนาะ
ป๊าด นี่จะได้สิเอาได้มันขาขอน
หลายขาดีล้อเลย
นี่ ป๊าดติถู ปวดเจ็บ
เต็มเลยเด้อ เอาเอาเอาลงน้ำหมดเอาเอาเอาเดี๋ยวขึ้นโคกเราลงน้ำ
พุด
โอ้ทางหลังทางหลังทางหลังเต็มเลย
โอ้ยมาได้เลยตัวใหญ่
โอ้
อุ้ยอุ้ย้
ยโอ ย โอ้โห โอ้เขียดบึ้งบึ้งบึ้ง
มาเดี๋ยวพ่อโต
อุ้ยหลายคัก
โอ้มาเดี๋ยวพ่อโตอุ้ย
เดี๋ยวก็ติดขึ้นโคกแล้วนั่นนั่นติดขึ้นโคกแล้วนั่นนั่น เอานั่นนั่นคุบทะ โอ้ติดลงน้ำต่อ
อุ้ย
เอาเอา
โอ้
คุบทะโอ้ติดลงน้ำอีก
ย เสียดายถุงมือผมเดี๋ยวมานี่คุบ ดูเดือดเลยแหละผมมีถุงมือ
ไต่ต้องบ่
โอ้ยเสียดายดินี่เดี๋ยวตัวหนึ่งโดดขึ้นมาหา
เอาเขียดหลายเดี๋ยวตัวหนึ่งงง กินงงไม่ลงเขียดอีกแล้วเขาเลื่อน
เออ เออเกลียด
อู้ติดลงน้ำหมด
โอ้ยเสียดายดิ
อุ้ยพี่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 อุ้ยอุ้ย
โอ้ย หยุด
อุ้ยเต็มทางหลังไปแล้ว
โอ้ โอ้ย
เต็มตรงกลางไปเลยเพื่อน
เดี๋ยวจะอุ้ยอายเลย
อุ้ย โอ้เขียดหลายครับ
โอ้โหมองแล้ว
โอ้จับได้เมื่อถึงเนาะ พูด
อืม
พูดเต้นขึ้นไปฝุ่นเดือนพูด
นี่หลาย พุ่นน่ะ อยู่ในหญ้าดังตีนอายอีก
อืม
เฮ้ย ตายดิ
พูดเต้นมาพังผีที่นี่เตรียมเลยนี้
โอ้ขุนเพาะขุนโขกขุนมดปุ่น
พูดพูดตัวลงน้ำ พูด
มันไม่ได้งานนานเต็มอยู่บ่อายหรือบ่ไปเบิ่ง
ไปเบิ่ง
ปวดฟังปวด
อ๋อตัวสองตัว
โอ้เอาหยากอยู่ นี่ตัวหนึ่ง
พูดเด้พูดเด้เดือนพูด
นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวไหนตัวนี้ นี่
พูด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 ไงนึงพูด
นั่น
พูดดิโจโหเลย
ไปอยู่ตรงไปเดี๋ยวไปไป
พูดได้สองพูดได้ พูดตัวนึง
โอ้เดี๋ยวนี่ตัวนึงนี่ตัวนึงโดดไปแล้ว
อู้อู้หลายโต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 อู้หลายโตสามสี่พูด
ไปตัวนึงตัวนึง
เอาค่อยคุบ มับ ตัวนึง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 นั่นนั่น
ตัวนี้ยัง
มับ น่าน่า
สามตัวเลย
นี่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 ลงนั่น
สี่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 
นี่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  เห็นบ่
สี่ตัวอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โดดตั้งสี่แค่นี้
ว้าย
ยัง
ตกใจกี่ตะกะ
เอ้า
เดี๋ยว โอ้ย
มันหนังแนมเฮาเห็นยังเนาะหาดิ
โอ้ยตัวบังไงเลย
เมื่อระบบทุกยานี่นี่
จกใจกบเล็ก
ผู้เด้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 เนี่ยเห็นอยู่ คุณ
เกียร์ไปถุง อืม
ไปเร็ว ให้หลับตั้งแต่ละเดือน
ลบโบดเลยสิ เห็น ลบตาหักเลย
ชี้ระบบ
โดนเลยเหรอมั่ง
ที่นี่เองคนหนึ่งแบบนี่นี่นี่คุณดูเขาหูดูเขาหู นั่นนั่นนั่นอู้
ไปจ่อย
นั่นนั่นนั่น
นี่
นี่คือเขา สองตัวนี่
นี่นี่นี่ โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดดแซวเลยพี่ข้างหลังคุบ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  เอาเอาเอา อันไม่ได้จำ
โอ้ย ของคู่มือนึง
จะกล่องเนาะ
โอ้ยอีกแล้วเว้ย
เดี๋ยวนี้ เอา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  เอาปุ่นปุ่นปุ่น
ไปจ้อย
ปุ่น
โอ้ยกาสองสามตัวลูก โอ้ย ตัวเลยเหยียดมันก็หลายทีนี่ใช่ไหมตรงไหน
ไหน
ไงไงไง เนี่ยเนี่ย
ดูนะ
ไหนวะเนาะ อย่ามาอย่ามาอย่ามาในหลุมก็มี
ไหน
นี่ นี่นี่นี่หัวกระโพ
หลุดขึ้นมาดูตินเนาะ
โอ้ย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 
ปูก็มี
ปูก็มี
เอาคุบ
ว้าว เราเบิงสามตัว
สามตัว
ตรงไหน
นี่
วับอุ้ยอุ้ยอุ้ยหลุดมืออุ้ยนั่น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 
ใหญ่รุดเด้อใหญ่รุดเด้อ
มือบ่ได้ใส่ถุงมือ
ก็จับเดี๋ยวแต่ละตัวสุดยอดเลย
จอบสุดขีด
นี่นี่นี่
โอ้ยคือตัวใหญ่แท้ จอบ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 
ไอ้ล่ะอยู่บ่ล่ะมันเต็มได้บ่ นี่
ปูนไปแล้ว
อ๋อจ่อย
อันนี้นั่นนี่นั่นนี่
โอ้ยที่ยังอยู่คุบคุบคุบ
โอ้ยบ่ทันเลยเฮ้ยนี่ปล่อยตัวหนึ่งเดี๋ยวตัวหนึ่ง
ยังหลายเลยเขียด
โอ้เก็บที่เครื่องเนี้ย
ยังบ่หอนแห้งปานใดนี่มื้อนี้อากาศเย็นๆเนาะ อยู่วานป่ายังหอนจังว่ะโอ้ยเย็นจังว่ะ
แหกหนาวจะเฮ้ยนั่นไอ้
พุ่นพุ่นนี่นี่อู้เจ็บเลย เหยียบเหยียบเขียดเขียด พุ่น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 คุบคุบ คุบ คุบว้าเขียดเต็มดงอยู่
โอ้ยนี่นี่นี่ คุบตัวหนึ่งเดี๋ยวตัวหนึ่งแม่ นี่นี่นี่แจ้นี่
ไอ้โอ้นั่นดิ
โอ้ย
โอ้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 
เอาเดี๋ยวตัวหนึ่งอีก
เดี๋ยวตัวหนึ่งอีกเอา
คุบตัวหนึ่งเดี๋ยวตัวหนึ่ง
โอ้โดดไปเต็มเลย
โอ้ยเสียดายเด้ หัวเบ็ดกับพ่อหัวเบ็ด
ยอดเลยแต่มองนั้นหลายแห้งครับเนาะ เป็นโคกโคกกันฟังฟังสั้นจังสี่มีชิดใดอยู่ ฟังสาสั้น
โอ้ อยู่บนไดหมดนี่
โอ้หลายแห้ง
โอ้เขียดคือหลายแห้ง หมูไหม
โอ้ กลายเป็นอมใหญ่แล้วไปพอแล้วเนาะ กลับบ้านได้อมอยู่
ได้ จะเรียนก็ได้
หลายเติบอยู่ครับผม
เขียด
นี่ สุดยอดบอสาวเดือน
ถ้าเขียดหมูทั้งเขียดน้อยหน่อย
หลายเติบอยู่เด้อ
เดี๋ยวปน
หลายเติบอยู่กลับบ้านก่อน
ได้ป่นได้อ่อมโอ้ย
ปนใส่ผักกามเนาะ
แม่แจ่วผักกาด
มื้ออื่นนี่แหละปนใส่ผักกาม กลับบ้านแล้วครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับบ้านเฮา